ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งกับเกม Red Dead Roleplay นะครับ หรือว่า Red M นั่นเอง วันนี้เรามาอยู่กับลุง FireZ Burn Enemy นะครับผมแห่งเมืองเท็กซัสนะครับ เพราะว่าทางลุงมืดนะครับผมเมืองประชารัฐคันทรีนะครับผมเขาได้ปิดตัวลงนะในช่วง close beta เดี๋ยวเราจะต้องรอให้เขาพร้อมนะครับผมแล้วก็เปิดจริงอีกทีหนึ่งนะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาอยู่เมืองนี้ไปก่อนนะครับผมโอเค เมืองเท็กซัสนี่จริงๆเขาก็เปิดมานานแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นเมืองที่ดีมากๆเมืองหนึ่งนะฮะในอ่า Red M เนาะอืมจากที่ผมอ่านๆนะก็คือเขามีระบบอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมหลังจากที่ได้เล่นมาสองเมืองเนี่ยนะครับผมความแตกต่างระหว่างเท็กซัสกับประชารัฐนะครับ ต้องบอกเลยว่าเท็กซัสเนี่ยเขาทำระบบมาได้ดีมากๆนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยมีบั๊กมีอะไรนะครับท่านผู้ชม มีพวก เอ็น พี ซี ด้วยนะครับผมประชาชนชั้นสองนะครับเนี่ยกวาดพื้นนู่นนี่นั่นนะครับอืมแล้วก็ไม่ได้แบ่งเป็นเผ่า สมมุติว่าเราสลบนะครับผมหมอจะมาช่วยเรานะไม่ใช่คนในเผ่า แล้วก็จะมีพวกตำรวจอะไรแบบนี้ด้วยนะอืมก็ผมรู้สึกว่ามันมันก็น่าสนใจกว่านะเอาจริงๆพูดตรงๆนะครับ แต่ต้องรอดูครับ ช่วงที่
สหาย
เมืองเปิดมานะครับผมน่าจะดีขึ้นนะสำหรับประชารัฐเอ่อสวัสดีท่าน
โอ้สวัสดี
อ๋อท่านเป็นอะไรหรือ
โอ้ฉันเป็นหมอนะ
อ๋อพอดีข้าไม่ได้เข้าเมืองมานานแล้วนะข้าไม่รู้ว่าต้องไปทำอะไรดีท่านพอมีแนะนำบ้างไหม
ตอนนี้ฉันทำอะไรอยู่อ่ะ
เออเมื่อก่อนข้าเคยไปล่าสัตว์นะ
โอ้ล่าสัตว์ก็ดีนะช่วงนี้มีสัตว์ legendary เข้ามาให้ล่าด้วยเขารับกันผืนละพันเหรียญเลยนะ
โอ้โหอืมผืนละพันเหรียญเลยเหรอท่าน
ใช่ใช่แล้วแต่แล้วแต่สัตว์ด้วยบางตัวก็สี่ร้อยห้าร้อยจนถึงพันเหรียญก็มีอ่ะ
โอ้
สายล่าสัตว์เขาก็ล่ากันเต็มที่เลยอ่ะตอนนี้อ่ะ
อืมแล้วมันอยู่แถวไหนบ้างอะท่าน
โอ้เจ้าต้องใช้ความสามารถอ่ะเจ้าต้องไปซื้ออุปกรณ์ก่อนนะมันใช้ค่อนข้างสูงนะราคาจะอยู่แถวแถวแบ็ควอเตอร์
อ๋อมันราคาประมาณเท่าไหร่ท่านตอนนี้ข้ามีอยู่ประมาณสองร้อยเหรียญน่ะ
โอ้ไม่น่าจะพอนะแค่เหยื่อแรกก็สามร้อยเหรียญแล้วอ่ะ
โอ้โห
รวมๆกันน่าจะราวๆพันห้าถึงสองพันเหรียญนะเริ่มต้นในการล่าครั้งแรกอ่ะ
อืมงั้นคิดว่าข้าจะต้องมีเงินทุนเท่าไหร่ดีอะท่าน
โอ้โหก็ต้อง
ประมาณ
หลักพันเหรียญนะต้องลงเหมืองสักรอบอ่ะเอาง่ายๆอะ
โอ้ข้าไม่เคยไปเมืองเลยนะท่านพอจะ อ่าพาข้าไปได้ไหม
ได้สิ
<laughs> ท่านว่างอยู่ใช่ไหม
ว่างเลยแหละเคสยังไม่ค่อยมีอะ
โอเคท่าน
ว่าแต่เจ้าหายไปนานแล้วเหรอถึงบอกเพิ่งกลับมาเนี่ย
ใช่ท่านข้าไม่ค่อยว่างนะข้า
อู้ที่นี่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะเจ้าไปนานหรือยังอะตั้งแต่เจ้าบอกมาเนี่ย
<laughs> เอ่อน่าจะ เป็นเป็นเดือนอยู่อะท่าน
โอ้ ได้ดูข่าวสารบ้างหรือเปล่าเพราะตอนนี้เจ้าตั้งหม้อเองไม่ได้แล้วนะน้ำมะเขือน้ำอ้อยพวกนี้อะ
อ๋อปกติข้าไม่เคยไปทำเลยนะท่าน
ให้ตายสิแล้วเจ้าจะลงเหมืองได้ยังไงมันต้องใช้น้ำพวกนี้ด้วยอะ
<laughs> เอาเหรอ แล้วข้าสามารถรับซื้อได้ไหมน่ะ
ได้ได้แต่ว่าราคามันดีแล้วนะจากสิบห้าตอนนี้เขารับมันอยู่สิบเจ็ดสิบแปดเหรียญแล้วอ่ะ
อืม งั้นท่านพาข้าไป ไอ้นี่ก่อนก็ได้มั้งไอ้ที่ท่านบอกอะไรต้ม ต้มต้มอะไรนะท่าน
ทำอาหารอะนะ
ใช่ท่าน
โอเค
<laughs> เฮดโดมาว่ะ
ท่านสายล่าสัตว์ท่านน่าจะมีเนื้อในตัวใช่ไหม
อ่าใช่ท่านท่าน มันขึ้นไงวะ โอเค เดี๋ยวไปดึงเขาลงอีก
เพราะตอนนี้อาหารทุกอย่างเราตั้งเตาเองไม่ได้แล้วอะต้องไปที่ซารูนเท่านั้นอะ
โอ้ โอ้ข้าโชคดีมากเลยนะที่เจอท่านนะ
ทำไมล่ะ
<laughs> ก็ตอนแรกข้าก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนเหมือนกันท่าน
โอ้
<laughs>
เปลี่ยนแปลงมาเยอะมากอะ
อืม
แต่ไม่ค่าคุ้นหน้าเจ้าจังเลยเหมือนเคยเห็นมาก่อนอะ
อ๋อ คุณคุณหน้าข้าเคยเห็นข้าที่ไหนหรือ
อืมไม่แน่ใจอะน่าจะในเมืองหรือเปล่า
<laughs> เอาเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวมึงคุณกูเฉย กูไม่ได้เข้าเมืองมานานแล้วล่ะ อ๋อข้าก็ไปทั่วนะท่านข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่เจ้าล่าสัตว์ในเซนารีคนเดียวเจ้าต้องมีปืนลูกซองด้วยนะไม่งั้นมันน่าจะยากอะ
อืม อ๋อใช่ ใช้ปืนธรรมดาไม่ได้เหรอท่าน
แล้วเท่า เท่าที่ข้ารู้ปืนสั้นกับปืนไรเฟิลวามินมันยิงแทบไม่เข้าเลยอะ
อ๋อ ที่ไหนวะเนี่ยเฮีย
นี่แหละที่นี่ซารูนอะ
โอ้ ก็คือเวลาที่เราจะหาของกินก็ต้องมาที่นี่เหรอท่าน
ใช่เราต้องมาประกอบอาหารที่นี่หรือไม่ก็มารับซื้อที่อีกหน่อยเขาจะเปิดให้ขายด้วยอะ
โอ้ อืม
มีคนอยู่หรือเปล่า
ต้องแพง
มีคนอยู่ด้วย
ตั้งหมื่นหนึ่ง
อืมเฮ้ย
หมื่นเลยนะ โอ้
โอ้สหายอยู่กันเพียบเลยอ่ะ
เอ้าท่านหมอเป็นไงบ้างอ่ะไปดูหรือยังเป็นไงบ้างตรงนั้นอ่ะ
สวัสดี โอ้ข้าไปนู่นอ่ะสุดขอบชนจนข้าร่วงลงมาเลย
อะไรวะ
ใช่แล้วเหรอ
อยากรู้จัดอ่ะ
แล้วแล้วมันเป็นยังไงอ่ะตรงตรงปลายแม่น้ำอ่ะ
มันไม่มีอะไรเลยมีแต่ขอบอ่ะ
ใช่เหรอท่าน
ใช่ข้าบอลลูนกระแทกจนข้าร่วงบอลลูน
อย่าบอกแล้วท่านสลบเลยเหรอ
ใช่สลบไปเลยอ่ะ เพิ่งฟื้นมาไม่นาน
ไม่ตายสิ
สนุกเป็นบ้าเลย
อ่ะ
ไม่ตายสิท่านที่ชอบผจญภัยนะเนี่ย
ใช่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวให้เขาคุยกับเพื่อนก่อนนะ
ข้าไปก่อนละ
ได้เลยท่านได้เลยท่าน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวข้าถามหน่อยสิเจ้าเคย
โอเค
เออ
ไปล่าสัตว์ในเจเนอรี่หรือยังอ่ะ
เออเคยแล้วแต่ล่าไม่เป็นอ่ะ
ไม่ตายสิอุปกรณ์มันราคาประมาณเท่าไหร่อ่ะ
เออที่ดักสัตว์ข้าไม่รู้แต่ข้าข้าจำได้แค่ว่าเออเนื้ออาหารล่าสัตว์ที่ล่าสัตว์นะท่านของล่าสัตว์อย่างละสามร้อยอ่ะ
โอ้ให้ตายสิ
เออหนังสัตว์ดิบใหญ่สามร้อยดิบเล็กสามร้อยแล้วก็หญ้าแห้งห้าสิบเหรียญอะ
โอ้แค่เหยื่อล่าแล้วเนี่ยยังราคา
ใช่เออ
โหเฮียแพง
ขนาดนี้
แต่ว่าไอ้ที่ล่าน่าจะประมาณไม่เกินร้อยเหรียญมั้งท่านข้าจำไม่ได้ข้าข้าไม่ได้เป็นคนซื้ออะเดี๋ยวไปนึงนะ
จัดเลย
โอ้ไปไปดูเลยแล้วกันงั้นอ่ะ
เออ ได้ได้ถ้าถ้าถ้าเราไปดูดูอะ
โอเคไว้เจอกัน
เจอกันท่านไม่เจอกัน
เอาสหายท่านดิ
โอ้คนในเมืองนะฉันจำชื่อไม่ได้ฉันรู้จักคนไปทั่วไปหมดอ่ะ
เอาไอ้นี่ ใครอีกอะ
เจ้าอยากไปดูว่าล่ะตรงนั้นน่ะ
อ่าไปไหนก็ได้ท่าน <laughs> พอดีข้ายังสับสนงงๆอยู่น่ะ
แสดงว่าเจ้าน่าจะหายไปนานจริงๆอ่ะ
โหนานนานมากท่าน
แล้วตอนนี้อาหารเจ้าคอเจ้าแห้งหรือเปล่าต้องเช็คก่อนด้วยนะไม่ได้ดูเลยอ่ะ
ตอนนี้น่าจะประมาณโอ้ได้ได้อยู่ท่านประมาณครึ่งหนึ่งอะท่าน
โอเคพอๆกันเลยอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยเมืองเขาอัปเดตแล้วเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยเหรอวะ เนี่ยโคตรเจ๋ง
ข้าจะพาเจ้าไปดูที่เขาเอาไว้ซื้อของในพลานกับเดี๋ยวข้าพาไปดูเหมืองด้วยเลยแล้วกัน
ได้ท่าน <laughs> เจอหมอใจดีเฉย
ช่วงนี้เวลาล่าสัตว์มันเปลี่ยนแปลงหน่อยนะมันจะมีของเข้ามาเต็มกระเป๋าไปหมดเลยอะ
อืม
แต่ทุกอย่างก็คือขยะเหมือนเดิมอะมันใช้ได้แค่ไม่กี่อย่างอะนะ
อ๋อ แล้วขยะก็เอาไปขายเหรอท่าน
มันขายไม่ได้สิมันหนักกระเป๋าเราด้วยอะ
เอา
มันขายได้เหมือนเดิมอะหนังที่มันผ้าที่มันถลกหนังแล้วอันนั้นน่ะกับเนื้อมันน่ะ
อืม
ที่เหลือมันเขาน่าจะเอามาสำหรับร้านตัดเย็บเสื้อผ้านะแต่ไม่รู้ได้ใช้หรือเปล่า โอ้นี่ไงกำลังล่ากันอยู่เลยอะ
อ๋อ ล่าอะไรกันวะ ตอนนี้กูในหัวกูงงไปหมด
สหายเจออะไรอะ เจออะไรข้างหน้าน่ะ ได้ยินหรือเปล่า เจ้าเจออะไรข้างหน้าน่ะ
เจอกวางครับท่าน
อะโถข้านึกว่าเจอสัตว์ป่าอะไร <laughs> ตายสิ
เอาแล้วกวางไม่ใช่สัตว์ป่าเหรอ อะไรวะเรื่องงงไปหมดและอะไรวะน่ะนกอะไรบิน วาร์ป
ว่าแต่ท่านชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อข้ามีนามว่า FireZ น่ะ
FireZ เหรอ
ใช่แล้ว
เหมือนข้าเคยเจอเจ้าที่วาเลนไทน์เลยนะท่านชื่อไฟเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ข้าชื่อไฟนั่นแหละ
เหมือนข้าจะเคยเจอนะเหมือนถ้าจำไม่ผิดเหมือนข้าจะเคยดึงเจ้าลงจากม้าแล้วข้าก็ขอโทษเจ้าไปนะ
<laughs> อ๋ออ๋อข้าจำได้แล้วที่ท่าน มาดึงข้าแล้วก็หัวเราะเยาะข้าน่ะ
ใช่หรือเปล่าข้าไม่แน่ใจอะ
แล้วข้าตัวเปื้อนไปหมดเลยน่ะข้าจำได้
<laughs> ข้าจำไม่ได้ ตายที่ข้าก็ไม่ได้ตั้งใจข้ากำลังพาอีกท่านหนึ่งเข้าไป
<laughs>
ดูสถานที่อื่นอยู่อะ
อืม เอาไม่เป็นไรท่านเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วนะ
ตอนนี้เดี๋ยวนี้ไร่ก็ไม่ค่อยจะมีคนแล้วไร่นี้อะเขาไปอยู่ไร่มะเขือกันหมดอะ
อืม ไอ้นี่เองที่มันดึงกูลงจากม้า
โอ้แถวนี้มีเสือคูก้าเลยนะตรงนี้เลยอะ
โอ้อันตรายนะท่าน
ใช่ใช่
แล้วถ้าท่านสลบไปจะทำไงท่านท่านเป็นหมอไม่ใช่หรือ
โอ้ก็เรียกหมอท่านอื่นนะ
อ๋อ <laughs> เขาพาไปเรื่อยๆนะครับทุกผู้ชมฮะ น่าจะเป็นไกด์ที่ดี เขาน่าจะเป็นหมอที่แบบว่าแจ่มแมว เกมนี้แม่งภาพแม่งสวยมาก
ใกล้ถึงแล้วท่านไฟ ตรงนี้เป็นค่ายนายพรานอ่ะ
โอ้ ค่ายนายพราน
ใช่ท่านต้องซื้ออุปกรณ์กับท่านคนนี้อ่ะ เราไปเช็คราคาดูสิ
นี่เหรอ ช็อป ซื้ออุปกรณ์ล่าสัตว์เนี่ยท่าน
ใช่เราต้องซื้ออุปกรณ์ล่าสัตว์อ่ะห้าร้อยเหรียญโอ้ยตายเถอะ
โหท่าน
แล้วก็ต้องซื้อเหยื่อด้วยอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยแพงจังอะ
แล้วแต่เหยื่อแล้วแต่ประเภทด้วยนะมันจะมีสัตว์เนื้อสัตว์กินพืชอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่อีก มันใช้เหยื่อไม่เหมือนกันอ่ะ
อ๋อ อ๋อมันมีลายแบบใช่ไหมท่าน
ใช่ใช่เจ้าลองดูที่ขายซากสัตว์อ่ะมันจะบอกมีสัตว์อะไรบ้างที่เป็นตำนานพวกนี้อ่ะ
โอ้เยอะไปหมดเลยนะ
มันเอาไปแลกเออส่วนประกอบปืนก็ได้นะ
อืม แล้วมันค้าปืนได้ที่ไหนอะท่าน
เออต้องต้องเปิดแผนที่แหละมันจะอยู่ใกล้ๆวาเลนไทน์ด้านขวาบนนิดๆนะจากวาเลนไทน์อ่ะ
ด้านขวาบนนิดๆจากวาเลนไทน์ โอ้โอเคท่าน เห็นแล้วท่าน อ๋อ
เออแล้วก็อีกเรื่องนะเจ้าไม่ได้เข้ามานานเจ้าอาจจะยังไม่รู้ตอนนี้แบ็ควอแบ็ควอเตอร์ค่าเข้าเมืองภาษีเจ้าเมืองเขาเก็บสิบเก้าเหรียญนะ
โห มีแก๊งมาใหม่แล้วท่าน
ใช่แก๊งการสมิธเพิ่งจะยึดได้เมื่อเร็วๆนี้อ่ะ
อื้อหือ โอ้ แล้วงี้ทาง เอ่อ พวกตำรวจนี่เขาไปอยู่ไหนกันท่าน เวลาที่เขาถูกยึดเมืองอะ
เขาก็มีตำรวจประจำเมืองแหละแต่ว่าส่วนใหญ่ตอนนี้เขาไปคุมที่วาเลนไทน์เพราะตำรวจยึดวาเลนไทน์ได้อยู่ตอนนี้อะ
อ๋อ อ๋อตำรวจก็สามารถยึดได้เหมือนกันเหรอท่าน
ใช่ตำรวจลงชิงเมืองได้เพื่อเอาเมืองคืนราษฎรนะนะ
อ๋อ
ไปเราไปดูเหมืองกันดีกว่า
อืมอย่างนี้ต้องเชียร์ตำรวจเยอะๆแล้วไอ้เหี้ย
แต่ถ้าท่านสายล่าสัตว์อยู่แล้วล่าหนังหมีเหมือนเดิมก็โอเคนะหนังหมีค่อนข้างดีอะราคา
อืมแปดสิบเหรียญนะท่าน
ใช่แปดสิบห้าเหรียญถ้าขายวาเลนไทน์อ่ะ
อืม
เจ้าเคยได้สามดาวหรือยังอ่ะ
ไม่เคยเลยท่าน
ผู้กวาง ตัวเริ่มเลย หนังหมีสามดาวมันได้ถึงร้อยแปดสิบห้าเหรียญเลยนะ
โหแล้วทำยังไงให้มันได้สามดาวท่าน
เจ้าต้องใช้ repeater ในการฆ่ามันอ่ะ
เอ๊ะข้าก็ข้าก็ว่าข้าก็ใช้ repeater นะ
มันเป็น repeater carbine นะ คือที่ต้อง
อ๋อ
craft น่ะมันเป็นไรเฟิล craft อะไรเฟิลเล็กอะ
อ๋อ อ๋อ
เจ้าก็ต้องยิงหัวมันอย่างเดียวด้วยอะให้มันตายให้ไวที่สุดอะ
อืม โหไอ้เหี้ย และอันตรายด้วยเจอหมีไอ้สัตว์ แม่ง <laughs>
เฮ้ยแต่ข้าจำได้ว่าเจ้าไม่ได้อยู่คนเดียวหรือเปล่า
อ๋อข้าเคยมีสหายชื่ออ้ายนะท่านแต่เขาไปไหนไม่รู้
โอ้เจ้าอ้ายมันอยู่อยู่กับคุณไอ้นี่แล้วนี่คุณบูรพาแล้วนี่
อ๋อ
คุณพายุอ่ะ
เขาเขายังอยู่ใช่ไหมท่าน
อยู่นี่ข้าเห็นเขาอยู่กับคุณพายุบ่อยๆอ่ะ
โอ้
โอ้เดี๋ยวเจ้าก็เจอคุณพวกคุณพายุกลุ่มนั้นเขาจะมาเย็นๆหน่อยอ่ะ
อ๋อได้เลยท่าน ข้าคิดถึง ท่านอ้ายเหมือนกัน
โหข้าไม่เจอนานเหมือนกันนะกลุ่มนี้อ่ะ
<laughs> โหเนื้อเรื่องต่อกันเฉยท่านผู้ชม <laughs> โลกแม่งกลมจัด
ข้าไม่รู้ว่าเจ้าจะชอบงานเหมืองหรือเปล่ามันเป็นงานที่เงินดีนะแต่ว่ามันจะน่าเบื่อหน่อยอะไม่เหมือนล่าสัตว์อะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกท่านข้าก็อยากลองอะไรใหม่ๆด้วย ข้าไม่เคยทำเหมืองมาก่อนเลยนะ
ทำเหมืองรอบนึงน่าจะได้พันกว่าเหรียญต่อรอบเลยอะ
โอ้ เยอะมากเลยนะท่าน
ใช่ใช่เจ้าทำรอบนึงเจ้าซื้อม้าได้เลยอะ
โอ้โห เชี่ยรวยอย่างอะ แล้วมันต้องเสียเสียภาษีอะไรไหมท่านเหมืองเนี่ย
แยกนี้ อืมไม่มีเสียอะไรนะถ้าเราไปทางขวาเนี่ยเราจะเข้าเมืองย่อยสตรอเบอรี่ได้อะถ้าไปทางซ้ายเราจะไปเหมืองอะ
อ๋อ โอเคท่าน ไปเหมืองเหรอแป๊บนึงกดมั่วซั่วหมดละ
ท่านต้องดูแผนที่นะเวลามาถ้าท่านถ้าท่านไฟมาจากด้านบนอ่ะท่านอาจจะตกเขาตายได้อ่ะข้ามารักษาบ่อยมากเลยตรงเนี้ย
อ๋อ
ส่วนใหญ่ต้องเข้าจากด้านล่างทางนี้นะถึงจะเข้าเหมืองแบบปลอดภัยอ่ะ
ได้เลยท่าน แล้วท่านเป็นหมอได้ยังไงหรือ
โอ้ข้าก็ไปสมัครแพทย์ไงแล้วข้าก็มาเป็นแพทย์อ่ะ
อ๋อ อ๋อเขาเขามีสอบอะไรไหมท่าน
ใช่ใช่สอบปกติเลยอ่ะโพลิสก็ต้องสอบอ่ะต้องมีฝึกงานก่อน เนี่ยแหละเหมืองรูบี้อ่ะ
โอ้ เฮ้ยเฮีย โคตรเจ๋ง
ไม่รู้มีคนหรือเปล่าแต่เจ้าก็ต้องระวังโจรนะเข้าไปดูไหมล่ะ
เอาได้ท่าน ท่านเคยมาทำบ้างไหมเหมืองอะ
โอ้แต่ก่อนข้ามาทำบ่อยเลย ก่อนที่ข้าจะเป็นหมออะ
อ๋อ โอ้หนาวนะท่านแถวนี้
ใช่ใช่อากาศมันค่อนข้างเย็นอะ
เฮดโด เชี่ยโคตรเจ๋งอะ ไอ้เหี้ยเมืองนี้แม่งระบบดีจัดเลยกูบอกเลย
โอ้ไม่มีคนเลยอ่ะ
กูไม่ไปได้แล้วไหมประชารัฐเนี่ยกูเล่นเมืองนี้ยาวเลย
น่าจะไปเหมืองเอเนสเบิร์กกันหมดแล้วอ่ะ
อ๋อเมืองนู้นมันดีกว่าเหรอท่าน
คนมันเยอะนะมันโดนปล้นยากกว่า
อ๋อ
แต่เมืองนี้มันจะสงบไม่ค่อยมีใครมา เมื่อก่อนฉันมาตรงนี้บ่อยอ่ะเพราะมันเงียบ
แล้วท่านเคยโดนปล้นบ้างไหม
อืมฉันไม่เคยโดนเลยนะ ไม่มีคนแน่ๆอะเงียบกริบเลยอะ
เงียบจริงไอ้เหี้ย
ถ้าเจ้าไม่ซีเรียสอะเหมืองเนี้ยชิวๆเลยอะ
อ๋อ
ถ้าเจ้าอยากแบบขุดไปมีเพื่อนเล่นเพื่อนคุยเยอะๆต้องไปวาเรนเอแอนเนสเบิร์กนะ
อืม แล้วมันต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะท่าน
ใช่ใช่เจ้าต้องมีที่ขุดกับที่ร่อนก่อนนะ ก่อนอื่นเลยเจ้าต้องมีน้ำก่อนนะน้ำอ้อยหรือน้ำมะเขือก็ได้อะ
อืม
โอเคถ้าเก็บตะเกียงแล้ว
แล้วมานี่มันต้องมีตะเกียงด้วยใช่ไหมท่าน
เอาแล้วแต่เราเลยอ่ะม้าจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้อะ
อ๋อ
เจ้าไม่แต่งตัวหน่อยเหรอ
อ๋อ ก็ข้าว่าจะไปแต่งเหมือนกันนะแต่ อยากให้ท่านอื่นเขารู้ว่าข้าก็เป็นผู้เข้าเมืองมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ตอนนี้พวกโจรมันไม่สนหน้าอินหน้าพรหมทั้งนั้นแหละ
โอ้
ปล้นหมดเลยขนาดผู้อพยพใหม่มันก็ยังเอาอ่ะเขามีเงินร้อยเดียวมันก็เอาห้าสิบอ่ะให้ตายสิ
<laughs> ไอ้เหี้ย
เจ้าจะทำอะไรต่อไป
เอ้ยข้าข้าอยากจะไปทำน้ำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนนะท่าน
โอ้ไปสิเดี๋ยวข้าพาไป
<laughs>
เริ่มที่วาเลนไทน์แล้วกันเพราะว่าเออสตรอเบอรี่ก็ได้นะซื้อเมล็ดพันธุ์อ้อยหรือจะเอามะเขือเทศอ่ะเจ้าอยากได้ที่ไหนอ่ะ
ได้ถ้าเอาเอาเอาที่ท่านแนะนำเลยท่าน ที่มันง่ายๆอ่ะท่าน <laughs> เอาที่มันง่าย
อืมงั้นเขาว่าเจ้าปลูกอ้อยก็ได้นะตรงโอ้ไกลเลยถ้าที่ทำอาหารนะ
ๆเอาชิบหาย
ไปวาเลนไทน์ดีกว่าง่ายกว่า
ได้ท่าน อันนี้กำลังทำอะไรกำลัง mark แล้วม้ามันเป็นอะไรม้ามันฟิตเลยครับ <laughs> ม้ามันฟิตไอ้เหี้ย มันวิ่งยาวๆอยู่กับที่ไอ้เหี้ยโคตรฟิตเลย แล้วอานม้านี่มันทำอะไรได้บ้างท่าน
เอ่อมันแขวนสัตว์เล็กๆได้อีก สองข้างข้างละตัว
อ๋อ
พวกหนังเล็ก ท่านไฟเคยขายหรือเปล่า
ไม่ไม่เคยเลยท่าน
ไอ้พวกตัวเล็กๆพวกนี้เขารับกันผืนละยี่สิบห้าเหรียญหรือยี่สิบเหรียญเลยนะตอนนี้
โห เชี่ยแพงจังวะ โอ้โหเดี๋ยวค่าเงินมันมันสูงขึ้นมาเนี่ย เมืองนี้มันหาเงินได้ง่ายขึ้นมาได้ไอ้เหี้ยแต่มันดูแต่ละอย่างมันแพงขึ้นเยอะเลยวะ
โอ้ตรงนี้สัตว์เล็กเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ท่าน
คนล่าหนังสัตว์เล็กน่าจะชอบอ่ะรวยเลยอ่ะ
อ๋อ
นี่ถ้าเจ้าเน้น ที่นี่ก็ได้นะมันจะมีที่รับซื้ออยู่อ่ะ
อ๋อ รับซื้ออะไร
ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีใครรู้ว่าขายได้อ่ะ เนี่ยโต๊ะเนี้ย butcher เขาล่องหนแต่เขาขายได้อ่ะ
อ๋ออ๋อข้าเคยมาขายเมื่อก่อนอยู่นะท่านตอนนี้
ใช่ใช่คนไม่ค่อยจะรู้กันอ่ะ
ขี่ม้ากินบรรยากาศชิบหายเลย เดี๋ยวไปชวนน้องๆมาเล่นด้วยดีกว่าเมืองนี้ทำแก๊งกันดีกว่าปะ ทำแก๊งไปตีตีตีเมืองตีอะไรกันดีกว่าวะท่านผู้ชมน่าสนุกนะ เดี๋ยวกูเป็นหัวหน้าให้ไอ้เหี้ยคราวเนี้ยไม่ห่วงห่วง <laughs> น่าจะมัน โอ้นี่แคมป์ไหลท่าน เพียบเลย
เป็นแคมป์คนป่าน่ะ คนที่พวกอพยพมาแล้วเขาไปหมดแล้วอ่ะ
อ๋อ ไอ้เหี้ยปกติตรงนี้มันเป็นที่โล่งนะ เฮ้ย ใครอ่ะ
โอ้ไม่ใช่คนป่านะมีคนอยู่ด้วยอ่ะ สวัสดีสหาย
เฮ้ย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 
โอ้ว่าไง
ร่าอะไรอยู่อ่ะ
ล่าแพะน่ะ
โอ้แพ้ป่าหรือแพ้เลเจนดารี่อ่ะ
เออไอ้แพะ legendary
โอ้ยตายสิมันขายได้เท่าไหร่อ่ะผืนนึงอ่ะ
อืมมันได้เขาด้วยนะ ได้ประมาณสี่ร้อย
แล้วหนังมันล่ะ
คือเขาได้ร้อยหนึ่งอะหนังมันได้สามร้อยห้าสิบมั้ง
อันนี้ขายกับร้านเสื้อผ้าหรือเปล่า
เมาเปล่าเปล่า
โอ้รับเอ่อรับกันเองใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคโอเคข้าไปก่อนอ่ะข้าเดินมาเห็นคนเลยแวะมาคุยอ่ะ
อ๋อเออโชคดีนะ
โชคดีสหาย อู้ราคาก็สามสี่ร้อยเหรียญก็เอาเรื่องนะ
อืม ข้าต้องทำให้ได้ท่านในอนาคต
ก่อนอื่นเลยเจ้าต้องหาของอ่ะ ตีปืนก่อนเลยเชื่อข้า
<laughs>
ตั้มซ้ำ
ตีปืนลูกซองใช่ไหมท่าน
ใช่ใช่
อันมันใช้งบประมาณเท่าไหร่ท่าน
ถ้าซื้อขายกันอยู่กระบอกละประมาณหมื่นห้าพันเหรียญอ่ะแต่ถ้าเจ้าตีเองได้นะก็ถูกกว่าเยอะ
โอ้โห
ก่อนอื่นเลยเจ้าต้องเก็บค่อยๆไปค้าอ่ะเจ้าต้องไปดูที่ เอ่อตรงค่ายค่ายทำอาวุธอ่ะ เจ้าต้องไปดูอุปกรณ์ที่เจ้าต้องใช้ก่อนอ่ะ
อืม
ข้าว่ามันหาไม่ยากมากนะถ้าเจ้าขยันลงเหมืองแป๊บเดียวก็ได้ตีแล้วอ่ะแต่ไม่รู้จะติดเมื่อไหร่แค่นั้นแหละ
อ๋อ อ๋อ มันมีโอกาสแตกด้วยใช่ไหมท่าน
ใช่ใช่โอกาสติดติดประมาณ
ชิบหายละ
สามสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
เฮ้ย ได้อยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะอยู่นะ ไอ้เหี้ยเมือง เมืองเราอะไรเหี้ย โคตรต่ำกูบอกเลย คนละเรื่องกับ FiveM นะท่านผู้ชม แต่อันนี้มันของอาจจะหายากกว่าไง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่บอกเลยนะ โอกาสทีเดียวติดสูงมาก จริงๆเอ้ยอะไรอะท่าน
โอ้หมออะไรอะน่ะ หมอน่ะเขาขี่บอลลูนน่ะไปรักษาคนน่ะ
โอ้ โห เท่มากเลยท่าน <laughs> เท่ เท่ ใช้คำว่าเท่ได้ป่าวะเนี่ย ใช้คำว่าโก้เหรอ แล้วท่านมี มีนามว่าอะไรเลย
ถ้าชื่อราโกต้า
ลาโกต้า
ใช่ใช่เรียกเขาลาโก้ก็ได้
ลาโก้ เฮ้ยท่านข้าจะจำไว้ หกเหรียญ โดนไปแล้ว ไอ้เหี้ย อันนี้น่าจะเสียให้ตำรวจเนี่ย แน่นอนท่านผู้ชม
เจ้าว่าเจ้าเหลืออยู่สองร้อยเหรียญหรือไงอ่ะ
ใช่ท่าน ตอนนี้เหลือร้อยเก้าสิบกว่าเหรียญแล้วท่านโดนหักไปหก
อ่าเดี๋ยวข้าให้ทุนเจ้าแล้วกันเอาไว้ทำทุนอ่ะ
<laughs> โอ้ ขอบคุณท่านมาก <laughs> ใจดีอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวดูเมืองนี้เขาให้กันอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมเขาให้กันต่อมือเลยนะเนี่ย โอ้ขอบคุณท่านมากนะ
เออซื้อแค่ที่จำเป็นไปปลูกก็พอสัก
อุ้ย ห้าร้อยเหลือ เชี่ย
สามสิบเมล็ด กับบัวรดน้ำสามสิบอันก็น่าจะพอแล้วอะ
ได้ได้ท่านเราต้องไปซื้อตรงไหนท่าน
แต่ถ้าเจ้าไม่ ถ้าเจ้าเบื่อก่อนก็เอาแค่ยี่สิบก่อนก็ได้อะเพราะมันใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะ
อืม
มานี่ตามเข้ามา
ใครเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย่เฮีย
เอ อข้าไปเลี้ยงวัวที่ตรงนี้
โอ้
ซื้อที่นี่แหละแต่เจ้าต้องดูน้ำหนักตัวเองด้วยว่าเก็บได้หมดหรือเปล่าเพราะบัวรดน้ำมันค่อนข้างหนักอะ
ตอนนี้ข้ามีที่ว่างอยู่ประมาณยี่สิบห้ากิโลท่าน
โอ้เจ้าต้องทยอยซื้ออะ ซื้ออย่างละห้าเป็นชุดอะชุดเมล็ดพันธุ์มะเขือเทศกับน้ำบัวรดน้ำอะ
ข้า เลี้ยงวัวที่ในฟาร์มเลย
ซื้อทีละชุดอะชุดละห้าอันห้าอันแล้วก็เช็คน้ำหนักว่าใส่ได้เท่าไหร่อะ
เออคือมันมันมีมันมีคนขายตรงนั้น
ถ้าน้ำหนักมันไม่เยอะก็สัก สิบห้าหรือยี่สิบเมล็ดก่อนก็ได้อะรอบนึงอะ
โอเค
สิบห้ายี่สิบเมล็ดอ่ะ
ไปเจอกันใหม่ครับ
บัวรดน้ำ เต็ม ซื้อเมล็ดอะไรนะท่าน
เอ่อมะเขือเทศดีกว่ามันใกล้กว่านะ
มะเขือเทศโอเค มามั่วซั่วไปด้วยกันครับท่านผู้ชม เล่นกันเล่นไม่ค่อยเป็นไอ้เหี้ย โอเค
ถ้าไม่มั่นใจก็เอาสัก สิบห้าอันก่อนก็น่าจะได้มั้งน้ำหนักตัวเจ้ายี่สิบห้าโล
อ๋อ ตอนนี้ข้ามีอย่างละสิบห้าแล้วท่าน
น้ำหนักยังเหลือเยอะหรือเปล่า
ตอนนี้เป็นสามสิบสามจุดห้า
โอ้ยังได้อีกนะ
อ๋อ
แต่ ม้าเจ้ามีกระเป๋าหรือเปล่าข้าลืมถามเลยอะ
อ๋อไม่มีท่าน
โอ้งั้นก็ต้องเผื่อไว้ใส่น้ำอ้อยด้วยอะเวลามันแปรรูปแล้วอะ
งั้นงั้นเพิ่มเป็นอย่างละยี่สิบไหมท่านหรือว่าแค่สิบห้าก็พอแล้ว
เออลองถ้าอย่างละยี่สิบน่าจะไหวอยู่นะครับว่าน่าจะไหวอะ
อ่าอ่าอ่ามั่วส่วนนะไอ้เหี้ย อ่ะเรียบร้อยท่าน
ตอนนี้เหลือที่ว่างประมาณเท่าไหร่อะ
ประมาณ สิบสามกิโลท่าน
โอเค
เลย
โอ้เดี๋ยวสักครู่นะ
ได้ท่าน โธ่มีหมอพาลุยวะท่านผู้ชมคลิปนี้
โอ้เขาไปตายอะไรตรงนั้นวะน่ะ
แถวไหนท่าน
โอ้ใต้ใต้โรถอีกอะ
ใต้โรถ โรถอยู่ตรงไหนวะเหี้ย กูลืมไปหมดแล้ว
เดี๋ยวข้าพาท่านไปไล่มะเขือก่อนแล้วข้าค่อยไปรับเคสนู้นน่ะ
อ๋อได้ท่าน
ตรงมะเขือนั้นคนน่าจะเยอะอะเจ้าน่าจะได้ความรู้จากคนอื่นอีกเยอะเลยอะ
อ๋อ คนทำเยอะเลยใช่ไหมท่าน
ใช่ใช่มันเป็นศูนย์รวมเกษตรกรไปแล้วตรงนั้นน่ะ
เออ
โอ้ไม่ต้องแล้วหมอท่านอื่นไปรับแทนแล้วอะ
เอาแล้วถ้าเราเป็นหมอนี่เราทำงานอื่นได้ไหมท่าน
โอ้ถ้ามันว่างจริงๆนะก็ทำได้ถ้ามีเคสเราก็ต้องไปทำเคสหน้าที่ของเราก่อนอ่ะ
แล้วพวกโจรนะปล้นหมอได้ไหมท่าน
เอ่อถ้าข้าปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วข้าไปทำหน้าที่จริงๆอะไรเงี้ยเขาก็ปล้นข้าไม่ได้อะแต่ถ้าอย่างที่ท่านไปแนะนำถามข้าเมื่อกี้นะว่าข้าไปทำงานอื่นด้วยก็โดนปล้นได้นะถ้าเป็นกรณีนั้นนะ
อ๋อ เออว่ะไอ้เหี้ยดีว่ะ
โอ้คนเพียบเลยอ่ะ
เฮ้ยข้ารู้สึกว่าช่วงนี้เมืองดูคึกคืนขึ้นนะท่าน
โอ้ใช่สิ อาณาเขตเขาขยายเพิ่มขึ้นไปเป็นสองร้อยห้าสิบคนแล้วอ่ะ
<laughs> สองร้อยห้าสิบสล็อตอ่ะ
ดึกๆมันอีลุงตุงนางไปหมดเลยอ่ะ
โอ้โห <laughs> ไอ้เหี้ย
เนี่ยถ้าเราจำตรงนี้ไว้เนี่ยแหล่งสำคัญในการปลูกอ่ะ
เพราะข้าเคยเลี้ยงวัวและเคยผ่านเคยต้อนวัวผ่านทางนี้ด้วยใช่ท่าน
โอ้เคยเลี้ยงวัวแล้วเหรอ ก็รายได้ดีนะแต่มันเลี้ยงนานไปหน่อยอ่ะ
อืม อุ้ย
นี่จะปลูกได้ทุกที่เลยตรงนี้อ่ะ
อ้าวแล้วเขายิงกันนะท่าน
เขาเคลียร์รังปืนอะอ๋อดวลปืนอ่ะเขาดวลปืนกัน
อ๋อ